เอาล่ะครับ เทศกาลดิวาลีจบไปแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ใครว่าพลังมงคลจะจบตามไปด้วย ไม่เลยนะครับ บอกเลยว่ายังเหลืออีกโค้งสุดท้ายสำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึก สาม ภารกิจเด็ด ๆสำหรับสายมูโดยเฉพาะเลย ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดนะ พลังงานดีๆ เนี่ยยังไม่จบ นี่แหละคือ keyword ของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ถึงแม้ว่าพิธีใหญ่ ๆ จะผ่านไปแล้ว แต่ Energy ยังอยู่เต็มๆ โดยเฉพาะถ้าเรารู้จักบูชาองค์เทพในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนนี้ให้ถูกจุด โอเค งั้นเรามาลุยภารกิจแรกกันเลยดีกว่า สำหรับใครที่อยากให้เรื่องงาน เรื่องเรียน หรืออะไรก็ตามที่ทำอยู่มันราบรื่น ปังๆ แบบไม่มีสะดุดนะคะ ต้องนี่เลย ภารกิจขอพรให้สำเร็จแบบติดสปีดกับองค์พระพิฆเนศ แล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับคำว่าวันวินายักจตุรถีนี่แหละ ต้องวงเล็บไว้ตัวโตๆเลยนะ เพราะนี่คือวันพิเศษสุดๆ ของเดือนพฤศจิกายนนี้เลยครับ เป็นวันที่เชื่อกันว่าองค์พระพิฆเนศท่านจะประทานพรให้เราแบบง่ายที่สุด เร็วที่สุดในรอบเดือนเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จกับสติปัญญานะครับ แล้วต้องทำอะไรบ้างล่ะ ไม่ยากเลยครับ ง่ายมากๆ แค่สอง step หลักๆ เท่านั้นเอง อย่างแรกเลยนะ คือเตรียมของถวาย เน้นเป็นขนมโมโทกะหรือลาดูที่พระองค์ท่านโปรดปราน แล้วอย่างที่สองก็คือ ในช่วงเย็นของวันนั้น ให้เราตั้งใจสวดมนต์เป็นพิเศษเลยทำแบบเคร่งครัดหน่อยนะ เขาเชื่อกันว่าถ้าทำสองอย่างนี้ได้เนี่ย โอ้โห ปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเรียนจะโล่งสบายไปเลยครับ โอเค พอเราเคลียร์ทางให้ความสำเร็จเข้ามาแล้วเนี่ย มาต่อกันที่ภารกิจที่ สอง กันดีกว่า อันนี้จะเปลี่ยนโหมดนิดนึงนะครับ เราจะหันมาโฟกัสเรื่องความสงบสุขในใจกันบ้าง แน่นอนว่าต้องเป็นการขอพรจากองค์พระศิวะ หัวใจของภารกิจนี้ก็คือวันที่เรียกว่า การติกะปูรณิมาครับ หรือถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ วันพระจันทร์เต็มดวงของเดือนนี้แหละ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของพระศิวะจะแรงเป็นพิเศษเลยนะ เหมาะมากๆเลยที่เราจะใช้เวลานี้มาทบทวนตัวเอง จัดการความวุ่นวายในใจ แล้วก็หาความสงบให้กับชีวิตครับ แล้วตรงนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คือมันจะมีความต่างกันนิดหน่อย ถ้าเป็นที่อินเดียเนี่ย โอ้โห พิธีเขาจะยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่สำหรับสายมูในบ้านเรา เราจะเน้นที่การทำจากใจมากกว่า ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะแยะครับ เป็นการทำแบบส่วนตัวเพื่อขอความสงบสุข ความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองจริง ๆ ทีนี้เราจะทำอะไรได้บ้างล่ะ ก็ตามนี้เลยครับ ง่ายๆที่เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือถ้ามีเวลาก็ไปวัด สวดมนต์บูชาพระศิวะ หรือแค่อยู่บ้านเฉยๆ แล้วทำสมาธิระลึกถึงท่านก็ได้เหมือนกัน คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เป้าหมายหลักมันคืออย่างเดียวกันครับ คือให้ชีวิตเราสงบและก็เป็นมงคล เอาล่ะ ทีนี้พอเราไปขอพรมาแล้ว ทั้งเรื่องความสำเร็จ ทั้งเรื่องความสงบสุข พลังงานดีๆ ก็เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ คำถามต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วเราจะรักษาพลังบวกพวกนี้ไว้กับตัวได้ยังไงล่ะ และคำถามนั้นแหละครับ ที่นำเรามาสู่ภารกิจสุดท้าย ภารกิจที่ สาม ก็คือการรักษาพลังงานแห่งความมั่งคั่งเอาไว้ หรือจะเรียกเก๋ๆว่าเป็นภารกิจ afterglow ก็ได้ อารมณ์เหมือนกับว่าเราต้องรักษาไออุ่น รักษาแสงสว่างที่ได้จากช่วงดิวาลีเนี่ย ให้มันอยู่กับเราไปนานๆ คอนเซปต์หลักของภารกิจนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ คือคำว่าทำตัวให้คู่ควรกับความมั่งคั่ง พูดง่ายๆก็คือ มันไม่ใช่แค่การขอพรแล้วจบไง แต่เราต้อง action ในชีวิตจริงของเราด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะรับความรุ่งเรืองจริง ๆ แล้วไอ้การทำตัวให้คู่ควรเนี่ยมันทำยังไงล่ะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เป็นอะไรที่จับต้องได้มากๆ มีแค่สองอย่างหลักๆ เลย อย่างแรกคือ บ้านต้องสะอาด จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอครับ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะมันคือการรักษาพลังงานดีๆ ที่เราอุตส่าห์เชิญเข้ามา ส่วนอย่างที่สองคือเรื่องการเงินส่วนตัวเนี่ยแหละครับ ต้องจัดระบบให้ดีทำให้เคลียร์ มันเหมือนเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เฮ้ย เราพร้อมแล้วนะที่จะดูแลความมั่งคั่งที่กำลังจะมาถึง โอเคครับ ทั้งหมดนั่นก็คือ สาม ภารกิจหลักๆ นะครับ ทีนี้เรามาถึงช่วงสรุปกันดีกว่า ผมจะย่อยทุกอย่างให้กลายเป็น checklist ที่แบบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เอาไปใช้กันได้เลย จากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีแค่ สอง ไฮไลท์สำคัญเท่านั้นเอง ที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยสำหรับปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ข้อแรกเลยนะ อันนี้คือ must follow เลย กาดอกจันไว้เลยครับ วันวินายักจตุรถีที่กำลังจะมาถึงนี่แหละ คือ deadline สำคัญในการขอพรความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศอย่าลืมเตรียมขนมโมทกะกันไว้ให้พร้อมล่ะ และข้อที่ สอง อันนี้เป็น must do นะครับ คือต้องทำอย่างต่อเนื่องเลยนะ ก็คือการจัดบ้านให้สะอาด จัดระบบการเงินให้เป๊ะอยู่เสมอ เพื่ออะไร ก็เพื่อรักษาพลังงานมงคลแห่งความมั่งคั่งที่เราได้รับมาจากพระแม่ลักษมีเอาไว้กับเรานานๆไงครับ และสุดท้ายจริง ๆ ครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้กลับไปคิดกันเล่น ๆ นะคะว่า ในเมื่อตอนนี้เราเตรียมตัวพร้อมรับพรจากเบื้องบนแล้วเนี่ย แล้วตัวเราเองล่ะ พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสร้างความสำเร็จด้วยมือของเราเองแล้วหรือยัง